ปังๆก่อน ความฮอตของเบลล่าปีนี้ก็คือเป็นแชมป์พรีเซนเตอร์ไหมคะหรือไงฝ่ายหญิงเออ
โอ้ ไม่ทราบเลยค่ะ
แต่ตอนเขาทำสรุปมาปีที่แล้วคือเราก็ติดแบบ
อ๋
เชียร์หน้า
โผ
อค่ะก็ความจริงต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆคนแหละค่ะที่เหมือนไว้ใจแล้วก็หลายๆแบรนด์ก็อยู่กันมาแบบนานมากหรือว่าแบรนด์ใหม่ๆที่เข้ามาก็ก็ขอบคุณนะคะที่ไว้ใจแล้วก็เออให้เบลได้เป็นตัวแทนของ
เออรู้สึกไงบ้างคะ
มีเคล็ดลับชนะใจลูกค้าบ้างไหมคะพี่เบลค่ะ
สินค้า คือเบลว่าสำหรับตัวเบลอะเออเบลค่อนข้างจะได้หมดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเขาอยากให้ทำอะไรจะไปในทางไหนหรือแบบจะสวยจะตลกหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงบทบาทที่เราเคยเล่นมาด้วยมันก็คือเหมือนแบบเขายิ่งเรียกว่าเหมือนเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยละมั้งคะก็เลย
แล้วงานงานงานแบบแนว comedy ที่เบลล่าบอกแล้วตลกตลกมีติดต่อเยอะแล้วคะ
คือก็จะมีเหมือนเข้าไปอยู่ในบอร์ดของสินค้าอย่างเงี้ยค่ะว่าเออเขาอยากได้แบบเหมือน character ในเออที่เคยแสดงมาหรือว่ามีกลิ่นอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลยได้แบบงานที่ค่อนข้างหลากหลายหลายแบบค่ะ
อันไหนถนัดกว่ากันคะสวยกับตลก
อุ้ยถนัดทุกแบบบอกแล้วว่าได้หมดค่ะ
เขาบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของเบลล่าราณี
อ่ากับ
โอ้โห
รู้สึกยังไงบ้างที่ว่าคนยกให้เป็นแบบยุคของเรา
โอ้ไม่มีเพื่อนๆอีกหลายคนค่ะไม่อยากอยู่คนเดียวเหงาค่ะ
<laughs>
ค่ะแล้วยังเหลืออาถามทุกปีเลยเนาะยังเหลือส่วนไหนที่แบบว่าสามารถนำเสนอได้บ้างคะ
ยังเหลือไหม
มีมีอยู่ค่ะ
อาทิเช่นอ่ะตอนนี้
ติดต่อคุณพลอยนะคะที่ ไอจี
<laughs>
คุณพลอยได้เลยค่ะยังมีอยู่ค่ะ
เออแล้วแล้วแบบ
มีอยู่จริงๆ
เคยคิดไหมคะว่าพรีเซนเตอร์ไหนที่เราแบบไม่คาดคิดว่ามันจะอยู่บนเรือนร่างเราได้แล้วมันมีอะไรเงี้ย
โอ้ โอ้ก็ความจริงแล้วมันคืออย่างที่บอกงานของเบลค่อนข้างหลากหลายอะค่ะอย่างเช่นเหมือนพอเออไปบอกคนอื่นหรือว่าเช่นบอกแม่ว่าแบบอุ้ยได้พรีเซนเตอร์ใหม่แล้วนะคือเขาจะเดาไม่ออกว่าอะไรบางทีก็จะมาเป็นในรูปแบบแบบอ่ะอย่างเช่นอย่างของวันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็สายชาร์จอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบการไฟฟ้าหรือจะอะไรอย่างเงี้ยคืองานมันจะหลากหลายมากเลยค่ะ
อ่า
คือไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวแค่ร่างกายอย่างเดียวแล้วถูกไหมมันมีอย่างอื่นเข้ามาด้วย
ใช่ก็จะมีอย่างอื่นด้วยค่ะ
เบลล่านี่ก็พร้อมทำ
คืออืมคือไม่ใช่ว่าแบบจะไม่เลือกเลยหรืออะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะทุกคนคือคือเราคิดว่าอันไหนที่มันเหมาะสมกับเราหรือว่าเรามั่นใจที่จะ
เลือกเลือกแล้ว
present ด้วยแล้วก็มันต้องเป็นในเรื่องของแบบคุณภาพหรือว่าเรื่องขององค์กรอย่างนี้ด้วยค่ะที่เราก็ต้องตรวจสอบให้มั่นใจด้วยค่ะ
มันทำให้เห็นถึงว่าเป็นเบลล่านี่คือคนเคมีสาธารณะไม่ว่าจะสินค้าไหนก็สามารถที่จะเอาอยู่เหมือนกัน
ยินดีมากค่ะเข้าได้ทุกระดับประทับใจค่ะ
แล้วแล้ว
<laughs> คือแบบประทับใจอะ
เบลล่าสวยแพงของจริง
อุ้ย
คือสวยแพงแบบมีมูลค่า
โอ้ไม่ไม่ไม่
เบลได้นับบ้างไหมว่าปีปีนี้กี่ตัว
ตัวนับได้ไหม
ไม่ได้นับค่ะแต่ว่าปีนี้ก็มีมีเข้ามาใหม่อยู่ประมาณนึงเหมือนกันค่ะ
ก็คือจะมีอีกเรื่อย
อุ้ยก็ก็ยังมีอยู่ค่ะ น่าจะไม่แน่ใจว่าจะมีที่ทุกคนยังไม่เห็นไหมอาจจะมีอาจจะมี
คือเยอะมากจนไม่ได้นับว่าบางทีเราทำงานเรื่อย
ไม่ได้นับค่ะ
คืออย่างบางคนเองคือดาราก็ต้องแบบมีผลงานช่วงนั้นพอดีแล้วก็จะได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าเบลคือทุกช่วง
ๆตลอดเวลา
คือเบลอะโชคดีที่เหมือนเขาเรียกอะไรแบบเหมือนคนยังจดจำที่ผลงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังเป็นแบบภาพจำหรือเวลาไปไหนไปต่างจังหวัดก็จะแบบเออแบบเออพ่อแม่พี่น้องก็ยังเรียกแบบอย่างเอ็นดูอย่างเงี้ยอเจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่เรื่อยๆอยู่เลยค่ะ
เวลา
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ ทางฝั่งนี้ก็เลยอยากรู้เรื่องมู
มูเออมูไปมูที่ไหนมาบ้างคะหรือว่า
อ่าฮะ คือเบลก็อย่างที่บอกนะเบลก็ทำบุญสำหรับเบลเบลเรียกว่าตามปกติ
อ่า
เออ
ทำบุญอยู่เรื่อยๆอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสร้างนู่นสร้างนี่สร้างโบสถ์วิหาร
ก็จะมีหมดไม่ว่าจะเป็นแบบทางแบบเรื่องของวัดหรือจะเป็นโรงพยาบาลหรือจะเป็นแบบเป็นคนเป็นสัตว์เป็นหรือเป็นเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไหว้หมดเพราะว่าคือเหมือนด้วยงานเราและสายงานของเราเกี่ยวข้องกับเออหลายภาคส่วนค่ะเราก็จะต้องมีการแบบไหว้ให้ค่อนข้างครบถ้วนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เรียกว่าบุญส่งบุญนำพาให้เราแบบ
อ๋อสาธุ
ปัง
บุญพาวาสนาส่งเอ
สาธุ โอ้โหสาธุค่ะ
หรือว่า หรือว่าบุญหนุนพรีเซนเตอร์
เออ
เอ้ยแต่มีคนเหมือนถามเบลเหมือนกันนะแบบเคล็ดลับหรืออะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ
เออเบลจะแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าคืออย่างเวลาถ้าเบลจะแบบไหว้หรืออะไรอ่ะเบลจะมีการเล่าเรื่อง
เออ
อ่า
อ่าแบบแนะนำตัวหรือถ้าอย่างถ้าสมัยเหมือนตอนแบบตอนเข้าวงการเขาเรียกว่าอะไรแบบยังยังไม่ได้แบบถึงขนาดจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยละกันก็จะบอกว่าเออเนี่ยหนูจะเอาเงินไปดูแลพ่อแม่นะแบบเออให้หนูเถอะหนูเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเล่าเรื่องไปค่ะแต่ว่าคือเจตนาก็คือเพื่อเพื่อแบบ ได้สิ่งดีเพื่อต่อยอดในสิ่งที่ดีด้วย
เออทุกวันนี้ยังยังทำแบบนี้อยู่บ้างไหม
อ่า ก็มันก็ชินกับการพูดคุยไปแล้วอะค่ะ
อ่า
เรียกเรียกว่าอ้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอน
เออ เหมือนแบบสนิทกันแล้ว
<laughs>
หรือเปล่าไม่รู้ค่ะก็แบบเออพูดพูดกันนาน
เออ
พูดกันเยอะ
แล้ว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 มีการบนไหมอะครับพี่เบล
ไม่ค่อยคือไม่กล้าค่ะเป็นคนขี้ลืมมากเออเป็นคนที่ลืมมากแล้วคือถ้าจะขอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้เลยว่ามาจากไหนอย่าง
จำอะไร
มาจากไหนเออ
เงี้ย ค่ะ
แต่ว่าก็คือปัง
โอ้
แต่ว่าแต่ว่าล่าสุดล่าสุดคือโคราชใช่ไหมคะที่ไป
ยินดี ใช่ค่ะก็ไปได้ไปร่วมบุญสร้างเอ่ออาคารผู้ป่วยค่ะที่โรงพยาบาลประทายที่โคราชค่ะอันนี้ก็เอ่อเป็นบุญที่ใหญ่มากๆเลยค่ะก็คือสร้างอาคารเก้าชั้นเลยให้กับผู้ป่วยผู้ป่วยที่เหมือนเขาไม่ได้มีโอกาสในการแบบเข้าถึงการรักษาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบทางเจ้าภาพก็ก็ทุ่มเทเต็มที่มากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เบลคะอย่างนี้มีแบบว่าเข้าฝันพี่เบลไหมว่าเราจะทำบุญอย่างเงี้ย
เข้าฝัน
เข้าฝัน
ก็ฝาก
ไม่มีเซนส์ไม่มีแบบแนวนั้นค่ะ
อ่ามีแต่ทำบุญรัวๆสามร้อยหกสิบห้าวันทำบุญกี่วันคะ
โอ้ โอ้ย บางวันแบบรู้สึกอุ้ยไม่ราบรื่นหรือเปล่าก็กดโอน
อ๋อ
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็มีค่ะก็มี
เออค่ะ
ก็คือเห็นเห็นเห็นผลทางตา ทุกครั้งที่ทำบุญ
เบลไม่รู้แต่ว่าแบบเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ก็ชอบทำ
หลายวัดเองก็อยากให้เบลไปเพราะว่าไปแล้วก็แบบเป็นสะพานบุญเพราะว่าก็จะ
ใช่
ใช
มีหลายคนไป่ร่วมใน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 งานนั้นเยอะเหมือนกัน
อ๋อค่ะก็อันนี้ก็อีกเหมือนกันก็คือไม่ไม่ได้แบบว่าจะต้องจะไปได้ทุกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เรื่องของคิวด้วยความเหมาะสมด้วยค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากดึงให้แบบเหมือนทุกคนแบบงมงายว่าเออทำบุญแล้วมันจะต้องได้ดีหรืออะไรนึกซะว่าเป็นเหมือนเรื่องของความสบายใจดีกว่า
น่าจะมีหลักบ้านมาเยอะไหมพี่เบลวัดต่างๆน่าจะแบบ
น่าจะมีค่ะผ่านพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีมีแบบว่านอกเหนือจากการที่แบบทำบุญแล้วเขามาขออะไรอย่างเงี้ยมีไดเรกมาขอ
มีตามเออมีค่ะมีค่ะ
เราได้เปิดอ่านได้เห็น
เบลอะไม่เห็นเองเพราะว่าเบลเบลไม่มีเวลาได้เช็คค่ะก็จะมีแบบเหมือนผ่านผู้จัดการบ้างอย่างนี้ซึ่ง
เออ
แต่เราก็ไม่ได้ให้หมดเนาะเราเราได้ให้บ้างไหม
ก็ ก็ก็ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าเอาจริงๆคือต้องต้องเป็นอะไรที่มันตรวจสอบได้ด้วยค่ะ
เออ
ก็คือกลัวมิจฉาชีพ
อย่างดารา
ด้วยค่ะ
ดาราหลายคนก็จะบอกว่าหนูเดือดร้อนจะเลยขอสักสามพันได้ไหมคะตอนนี้อะไรแบบเนี้ย
หมายถึงว่าเราตอนนี้
เจออะไรแบบนี้บ้างไหม
ไปถึงไปถึงไปถึงไป
ตอนนี้ขอเงินไป
เลยเหรอตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวขอเจ้าของงานให้
ไม่ไม่พี่เบลเคยเจอแบบนี้บ้างไหมกับกับ
<laughs> กับตัวเบลไม่ค่อยเจอเท่าไหร่อะค่ะอืม
อ่ะ
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการแบบว่าตามต่างๆซึ่ง
ส่วนมากเบลจะขอกำลังใจแหละแบบเออขอกำลังใจให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบเออเป็นคลิปหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่จะส่งไปอะ
แล้วถ้าเจอ feel ของเงินนี่เราจะรับมือยังไง
คือเราก็ก็จะบอกว่าอ๋อไม่มีเงินค่ะ
ไม่มีเงิน
<laughs> ไม่ได้พกเงินค่ะ
อ๋อ
เออ
<laughs> ไม่เคยมีเงินในกระเป๋าเลยค่ะแม่บ่นตลอดเลยค่ะ
เออ
เอ้ย
อันนี้คือเรื่องจริงเหรอคะ
เรื่องจริงค่ะ
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินในกระเป๋า
เอาจริงๆเบลล่าพกเงินเท่าไหร่อยากรู้อ่ะ
เออ
เอาความลับนางฟ้า
เปลี่ยนนะงงมาก
วันเนี้
เปิดเผยจักรวาล
ยวันเนี้ยคือเยอะที่สุดแล้วในรอบแบบทั้งปีนี้เลยมั้งคือพันกว่าบาท
อ่า
พันกว่าบาท
อ่า
เท่าไหร่
มีแบงค์พันเลยอย่างเงี้ย
โอ้
เคยพกน้อยที่สุดคือเท่าไหร่
ค่ะ ห้าบาทก็มียี่สิบก็มี
เบลไม่ต้องเปิด
เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่นึกว่ายางแตกรถรถพังหรือว่าระหว่าง
ไปเท่าไหร่
แล้วคือบางทีไปกินข้าวหรืออะไรแบบอยากจะติปที่ร้านอย่างเงี้ย
ทาง
ค่ะ
ก็คือควักออกมาแบบ อายเขินนิดนึงเออมีโอนไหมคะแบบสแกนไหมคะ
แล้วแล้วแล้วทำไมวันนี้ถึงเป็นพันกว่าบาทได้พี่เบล
ก็ มันบังเอิญอยู่ในกระเป๋าค่ะ ซึ่งแบบบังเอิญได้ใช้กระเป๋าใบนี้แล้วมันก็บังเอิญอยู่ใน
อ๋อ
อ๋อมันมีอยู่ในกระเป๋า
กระเป๋าค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็คือเขาทำคอนเทนต์กันอยู่เนาะความลับของเบลล่าก็คือพกเงิน
ชีวิต
ไม่ถึงห้าบาทเนี่ย
เออพกเงินให้น้อยที่สุดจะได้ไม่โดนมิจฉาชีพ
เออ
แล้วแล้วแล้วมันเคยจวนตัวถึงขั้นแบบอุ้ยจะจะทำยังไงดีกับกับ
เออ
มันไม่มีจะจ่ายเออมันมันเงินสด
เคยไหมถ้าว่าถ้าแบบ
แบตหมด
เงินสดไม่มีอ่ะ
ถ้าเขาไม่มีให้สแกนแต่ ในกระเป๋าเราก็ไม่มี
เราก็ไม่มีข้าวจะกินละมั้งอย่างนั้นนะ
โอ้โห
โอ้ย
เวลา
ขอนึกก่อนนะ เงินหมดแล้วเดือดร้อนไม่เคยเคยแต่น้ำมันหมดแล้วเครื่องดับเนี่ยแหละค่ะ
เออ
ก็อีกแล้วเหมือนกันก็คือขี้เกียจเติมน้ำมันเหมือนกันขี้เกียจพกเงินเลยค่ะ อะไรกันเนี่ย
หรือว่าเบลใช้ความเป็นเบลล่าได้มาเซ็น
เออเออ
เป็นแม่นายนะ
เออเครดิตเป็นเครดิตตัวเอง
ไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ได้เป็นจัดการ
เฮ้ยเหมือนเคยเลยอ่ะ
เหมือนเคยเลยเมื่อสักครู่บอกว่า
เคยมาเคย
เคยแบบเหรอ
เคย
มันอาจจะเคยมีเหตุการณ์นั้นไม่แน่ใจบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวแบบมาจ่ายให้ทีหลังนะสัญญาเลยสัญญาเลยตอนนี้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก
แล้วจ่ายยังไม่จ่าย
คงจะเคลียร์ไปแล้วค่ะ
ไม่แล้วแล้วเขาเชื่อไหมว่านี่คือเบลล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เพราะว่าระดับ
เดี๋ยวไม่ได้ปลอมตัวไป
ระดับระดับเบลล่าไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะ
อ๋
เครดิตใช้เครดิต
มีเออแบบนี้ไง
เออมันคงมันเคยมีนะอุบิเหตุเออใช่เคยมีค่ะ
อ มันจำรายละเอียดไม่ได้
หรือถ้าเรายังไม่ได้เคลียร์เขาสามารถทักมาได้ไหม
อืม
เราสามารถเช็คบิลได้แล้วเนี่ย
มันไม่น่ามีแล้วนะคะสมัยนี้เขาสแกนกันได้แล้ว
เออ
อ่ะมาเรื่องความรักเนาะอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตครับ
ค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าไปเจอคุณพ่อ
อ๋อ
เออเป็นไงบ้างคะเอ
อ๋อค่ะ
อ
ก็ไปเอ่อร่วมงานอีเวนต์ค่ะของ Classic Boat House อยุธยาค่ะคุณพ่อคุณวิวค่ะคือด้วยความที่เป็นอยุธยาพอพูดถึงอยุธยาปุ๊บก็เหมือนทางทางแบบคุณพ่อคุณวิวแล้วก็ทีมงานก็นึกถึงเราว่าเอ้ยเหมือนมาเยือนถิ่นอย่างเงี้ยเราไม่ไปได้ยังไงอะไรประมาณนั้นค่ะก็
เบลล่า
หมายว่า
เลยเกิดเป็นที่มา
นี่นี่คือแบบเป็นพรีเซนเตอร์เลยหรือว่ายังไงครับ
คือไปร่วมงานค่ะไปร่วมอีเวนต์ค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อเอ็นดูเราไหมหรือยังไงเอ่ย
แต่เหมือนแบบ
เออคือคุณพ่อใจดีอยู่แล้วค่ะ ค่ะก็เออก็เป็นเราเองนะที่แบบว่าอุ๊ยแบบแอบเกรงนิดนึงเพราะว่าทุกสายตาจับจ้องอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า อ่า
เพราะว่าเห็นว่าไป ทางครอบครัวเขาก็เออไปกันครบทีมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช
เหมือนเป็นการเปิดตัว่ไปในตัวหรือเปล่า
เป็นการเปิดตัวของเอ่อการล่องเรือ
เออ
อ่า
ที่อยุธยา ค่ะ
ไม่ได้เป็นการเปิดตัว
ซึ่งเราอยู่ในเรือนั้นด้วย
ซึ่งเราก็อยู่ค่ะ
หรือว่าเปิดตัวเรากับวิวอะไร
ลงเรือ ไม่ เปิดตัวคู่คุณพ่อ
เออ
ใช่เพราะว่าในรูปมีแต่คุณพ่อ
ค่ะ
แล้วแล้ววิวว่าไงบ้างคะเขาว่าไงบ้างบอกอยากเล่งหรืออะไรกันไหมเอ่ย
เออ
เอมก็ก็ไม่ได้ว่ายังไงค่ะเออ
งานนี้ใครติดต่อมา
เป็นทางเป็นทางทีมของคุณพ่อคุณวิวค่ะ
เป็นการติดต่อส่วน ไม่ได้มีแบบว่าคนมาเออมาแบบ
คุณวิวมีแบบว่าส่วนช่วยอะไรการดิว การครั้งนี้ไหม
ไม่มีไม่ได้มีส่วนช่วยค่ะ คือเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรคือได้ได้รับการแบบเล่าเรื่องมาก่อนหน้านี้นิดนึงอยู่แล้วว่าเอออาจจะมีงานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็พอจะว่างไหมช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยแบบ
เกิดนำ
เราดันว่างพอดี
เออมันมีเกิดนำมาก่อน
เราคือเราเออละครปิดแล้วพอดี
เออ
ไม่ได้เคลียร์คิวรอถูกปะ
ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เคลียร์
จริงจริงจริง
บังเอิญมากจริง
อ๋ออ๋อ
จริงๆค่าจ้างนี่คือเป็นราคาเบลล่าหรือเป็นราคา
คุณวิวราคาครอบครัว
เอ้ ย
ราคาครอบครัว
ราคาไหน
ๆอันนี้ไม่แน่ใจต้องถามหลังบ้าน
เออ
บอลไม่อยู่ด้วย
เออ
หลายคนก็
ไปแล้ว
เรารู้หรือเปล่า
หลายคนก็แซวว่าแบบว่าเป็นสะใภ้ไปช่วยงานอย่างนี้ว่าที่สะใภ้ไปช่วยงาน
อันนี้เขาแซวเขาแซวกันนะโอ้
อ๋อไม่หรอกคือเป็นเป็นแบบว่าเป็นเรื่องของความเหมาะสมแหละเออคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นโลโก้ของจังหวัดอยุธยาไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วคือเอาจริงๆคือแบบเหมือนเออ ว่างก็อยากจะไปร่วมไปไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ
ก็คือไม่ได้เป็นแค่โลโก้ครอบครัว
ยังไงอะ
ก็คือแค่เป็นแค่โลโก้ครอบครัวเขาใช่ไหมคะไม่ใช่เนาะแต่เป็นของจังหวัดอยุธยา
ยังไงอะไม่เข้าใจ จังหวัดอยุธยาค่ะ
แล้วตอนถ่ายถ่ายรูปรวมมัน feel แบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เออ
feel แบบครอบครัว family
คือไม่ได้รู้สึกแบบไปในแง่นั้นแต่ว่าก็มีเหมือนเออพี่ๆหลายคนที่ก็รู้จักอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ว่าขาดขาดคนสำคัญนะคะทำไมเขาไม่ได้ถ่ายด้วย
ใช่ไม่ว่างค่ะติดงาน
เออติดงาน
ค่ะ
มีมีดีลงานต่อหรือยังคะแบบว่าโปรเจกต์
งานต่อไป
งานต่อไป
ต่อไป
เชิญสื่อไหม
เออ
เบ
น่าจะอยาก
จะได้เป็น
ลอ่ะ
เจออยากเห็น
พยาน
เบลอ่ะก็พูดเหมือนที่ ในวงในสัมภาษณ์เลยค่ะว่าเออแบบนึกถึงเบลได้นะคะ
เพราะว่า
เบลยินดีค่ะเบลยินดีช่วย
เพราะเห็นเขาก็มีเออจะมีธุรกิจอะไรอย่างนี้
อืม
จะไปร่วมแจมเปิดตัวด้วยไหมคะ
อันนี้ก็ยังไม่ทราบแต่ว่าคือถ้าอะไรที่แบบเหมือนเหมาะสมหรือเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ไม่มีงานออกมาใช่ไหม
ก็ก็ก็ยินดีอยู่แล้วค่ะ
อ่ะพี่ฝากเป็นการบ้าน อยากเห็นเบลล่ายืนคู่คุณวิวต่อหน้าสื่อ
เอ
เอ
เ
อ
องานหน้างาน
ออ
มีไหม
หน้า
งานอะไรดีอะคะ
เออ
เออเราให้เราให้คุณวิวกับเบลล่าไปไปคิดเป็นการบ้าน
อย่างนี้อย่างนี้
ระวังนะเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันไปอีกปี
โอ้
แต่งงานแล้วเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า อยากเห็นคู่กันในงานหน้าเดี๋ยวจะได้เจอกันอีกยาวนะ
อ๋อ อ๋อ เพราะมันยากเพราะมันยาก
เอางี้สงกรานต์ละกันให้คุณริวใส่ชุดไทย
เออ
เราใส่ชุดแบบ
โจทย์แม่ก็ยากโจทย์แม่ก็ยากอีก
ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมมีมีมีแบบคนติดต่อหรืออะไรเงี้ยคะมีเปอร์เซ็นต์ไหมแบบว่า
เออ
เอฟ ซี อะไรเงี้ยของเรามี
คือความจริงก็มีติดต่อแหละค่ะเพียงแต่ว่าคือเหมือนยังยังไม่ค่อยพร้อม
อืม
ค่ะ
ไม่พร้อมตรงไหนเออจัง
เออมันติดตรงไหนคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะเห็นแต่แบบว่า
คุณคุณวิวปะคะเขาตื่นเต้นหรือไง
คือเออก็อะไรประมาณนั้น
ต่อไปเลยต่อกันไปเลย
เอา
ถ้าออกต่อกันไปเลย
ถ้าออกงานคู่กันเราเขินหรือเขาเขิน
คงจะไม่รู้จะมันยังคิดภาพไม่ออกเลยค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
แต่เขาน่าจะชินแล้วนะเพราะว่าเออไปเจอแบบ
เจอคนเยอะ
อุ๊ยแต่ไม่เคยเจอแบบนี้ไง
เยอะแยะ
หรอ
ค่ะ
หรือเขาไม่เคยเจอแบบพวกเรา
ต้องลองดู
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 อุ้ยไม่ได้ว่าพี่ๆนะคะ
หรือว่า
ต้องลองดู
หรือว่าหรือว่ากลัวเขาหลุดข้างรัก
วาย
อ๋อ
วาย
เจอกันปีหน้า
ก็เป็นไปได้
แต่เบลไม่ติดใช่ไหมถ้าเขาจะพูดออกพูดเป็นแฟน
ค่ะ
เออไว้อืม
เพราะว่าเขาอินไงก็เลยถามว่าเขาก็พูดยังไง
อ๋อ
คือเอางี้ดีกว่าค่ะรอให้เขามาก่อนเถอะนะคะ
เออ อย่าท้านะ
เมื่อไหร่ดีนัดกันเลยดีกว่า
เออ
อุ้ยจ้างสิจ้าง
เออ
เราเรา
ชอบช
ไม่ด้วยความที่คุณวิวเขาแบบแบบนามสกุลดังอะไรหลายคนก็ไม่กล้าจ้างไงแบบค่าตรงค่าตัวอะไรเงี้ยเออ
ไม่เกี่ยวค่ะ
คุยได้
ไม่เกี่ยว
คุยกันได้ใช่ไหมคะ
อ่าคุยได้
ไปตอนผ่านพี่พลอยได้เลย
ของของคุณวิวก็ติดต่อพลอยเหรอ
อ๋อคืองานคู่ถามพี่พลอยอ่ะ
เอาเลยอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เอาเหรอ
เออแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ลองหาช่องทางเอาเองแล้วกันนะคะ
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่
ขอบคุณเบล
ขอบคุณค่
ะ
ล่า
สนุกหลายแซว
ะ
หลายเรื่องหลาย